เอามามาเกมนี้พี่ว่าเราน่าจะชนะแล้วแหละ พี่นัทได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดละ เอียมาจ้าอันดับห้าสิบแปด ใช่เม็ดเขียวเม็ดเขียวกันสามคนน่ะ แต่เม็ดไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> เออแค่เล่นบ่อยคือเล่นเป็นตัวเดียวเขาจะได้รู้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Stop your wild behavior! In times of peril, just call my name. Stop your wild behavior! Stop your wild behavior!
สวยสวยไฟกดไว้กดไว้นั่นแหละ
Stop your wild behavior! Stop your wild behavior!
อะไรแรง <laughs>
The second brother said,
แตงใจเย็นแตง ใจเย็น
if you can't beat them,
เดี๋ยวพี่ โซนให้เดี๋ยวพี่โซนให้
find him.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
First blood!
ต้องอย่างนี้เห็นไหมตัวถนัดพี่นัท
Let me see which confused dream beast has wandered into the human world this time.
แค่นี้ก็ จบไปละ
Ravaging Wind Sweep!
Dispel the nightmares!
บนบนบนมาตามมาตามมาบนสามบนสามบนสี่บนสี่ระวังแตง พวกพี่กำลัง มา
To bully my brother
บวกเลยนะบวกเลย
is to bully
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พี่มาละบวกเลย
wild behavior.
ลืม <laughs> ลืมลืมว่าตัวเองเพิ่งเลเวลสาม <laughs> นิดเดียวนิดเดียวจะตายแล้ว
Enemy has been defeated. Enemy double kill.
ลืมว่าเพิ่งเลเวลสามพี่นนท์
The Peach Blossom Land is not far away.
<laughs> กำลัง กำลังจะกด ulti
It's within reach.
An enemy has been defeated.
พี่นัทมาช่วยแล้วพี่นัทมาช่วยแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Wild behavior.
Dragon has been defeated.
No messing around here.
แค่พี่กระโดดโดนโดนไม้มันบอกว่าระวังพุ่มไม้ด้วยเว้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่มาเซอร์ไพรส์
Wild behavior.
มีตัวอยู่ไหม ไงพี่นัทวิ่งข้ามมันไปทำไม
Faces may look alike, but hearts differ. Beasts faces bear, yet their hearts are similar.
จะเอาเหรอไบร์ทไบร์ทจะเอาเหรอไบร์ท เอาดิเอาเอา
I will transform.
An enemy has been defeated.
เนี่ย เอาไปพี่ชนให้พี่ชนให้ ได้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 พี่น็อตพี่นัท พี่นัท สวย
Have defeated an enemy.
มามาพี่มาละ เดี๋ยวพี่ไปช่วยบนเดี๋ยวพี่ไปช่วยบน อ้าว
Once entering the human world, the king of a hundred beasts in the dream
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่โซนเดี๋ยวพี่โซนตรงนี้ไว้
becomes a little cat with bare claws.
มันทำไมตีช้าแท้ล่ะเอ้า ช่วยช่วย เฮ้ยแตงแตงระวังนะแตง เดี๋ยวพี่ไปช่วยบนนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาบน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  เขาอยู่แตงอยู่คนเดียวเลยสามหนึ่ง
With the eldest brother.
ป้อมเลนมังกรของเรา
แตงไหวไหมเนี่ย
An
ถูกโจมตี
เรียบร้อย
ally has been defeated.
เมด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 เอาเมดนะเอาเมด
Do not harm people.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
ถอยถอยถอย
ออกไป
Ally has been defeated.
โอ้ตัวยิงฟรีมีตัวยิงฟรี มีตัวยิงฟรีอยู่หลัง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาเลยเอาเลยฝ้ายฝ้ายเอาตัว ไอ้มีตัวยิงฟรีอยู่หลังเมื่อกี้เกือบแตก
Stop your wild behavior!
พี่นนท์เอาป้อมเลยพี่นนท์เอาป้อมเลย สองนะสองนะระวังนะระวังนะข้างบน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
Second brother said,
เคลียร์กลางเคลียร์กลาง
if you can't beat
เคลียร์กลางฝ้ายลงมาเคลียร์กลางกัน
find him.
แล้วพี่อยู่ข้างบนกับแตง ออกล้างอ่ะได้ได้ได้ ขอกดอันนี้ก่อนได้ไหมมัน
An ally has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
สวยสวย อ่าเอามาเอามังกรมาเอามังกร
But hearts differ.
มาเอามังกร
Beast faces vary, yet their hearts are similar. Stop your wild behavior!
เอาบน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 ป้อมป้อมจะแตกด้วย เอาบนนะเอาบน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Once entering the human world, the
Ultimate.
hundred beasts in the dream becomes a little cat with bare claws. Stop your wild behavior!
Your team has destroyed a tower.
Stop your wild defeated! Storm!
ถอยถอยถอยพี่ถอย
Like thunder!
เดี๋ยวพี่อยู่พุ่มบนกัน แตงระวังนะแตงสามนะเมื่อกี้ ไปแล้วไปกลางหมดแล้วไปกลางหมดแล้ว
Stop your wild behavior!
กลางหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่ไปช่วยกลาง ไม่ไม่กลางกลางสามกลางสาม
To bully my brother is to bully me.
เอาเอาบวกเลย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 มีบนคนคนคนเราเยอะคนเราเยอะกว่าคนเราเยอะกว่า บวกนะ พี่มาแล้วนะ
An enemy has been
สวยพี่นัทตาม
An enemy has been defeated.
พี่ใส่ก่อให้ตามเลยตามเลยเอาให้หมดเอาให้หมด
An enemy has been defeated.
ตัวหลัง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 
An enemy has been defeated.
สวย
Stop your wild behavior! Once entering the human world, the king of a hundred beasts in the dream becomes a little cat with bare claws.
More money! Your team has destroyed a tower.
ระวังนะ พี่ยืนอยู่ ถอยกันไหมถอยกันไหม ถอยกันนะพี่นะถอยกันนะพี่โลพี่โลพี่โล
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
พี่โลถอยกัน
Wild behavior!
ขอเติมเลือดอีกนะ เนี่ยพี่ว่ามันน่าจะลงตัว
To guard the peace between dream beasts and humans is to be a dream guardian.
พี่มาแล้วพี่มาแล้วลางไฟพี่มาแล้วมาโอเคได้ได้ได้เอามังกรเดี๋ยวพี่โซนไปไป
The second brother said,
พามังกรอ่า
if you can't beat them,
พี่โซนตรง นี้วะพอมันไปล่างนะพี่ นัทพี่นัทระวังนะไปล่างกันหมดนะมันมาเอา
find them.
dark มันมาเอา dark
Holy Dragon has been defeated.
No messing around here. Stop! I will transform.
พี่เปิดน้ำใส่ละพี่เปิดน้ำใส่แล้วเอาเลยเอาเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาเลย
Ultimate. Nice assisting. An ally has been defeated.
นิดเดียว
Ultimate. Double kill.
สวยพี่นัทสวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ได้ได้ได้
Your tower has been destroyed. Bloodbath.
เนี่ยเรียกตัวมาอย่างนี้ก็จบตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
Once entering the human world, the king of a hundred beasts in the dream
อ่าอ่า
Your tower has been destroyed.
bared claws.
โอเคเดี๋ยวพี่โซนตรงนี้ไว้ไปตีไปตีเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไล่มันออกตีเลยตีเลยตีเลย
Amidst the storm, I roar like thunder.
พี่ aggressive พี่ aggressive <laughs> ถอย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 ไฟถอยถอยถอย
Shut down.
นี่นะ aggressive เกินพี่นัท
Stop your wild behavior!
เออพี่ก็งงอยู่ว่าพี่นัท aggressive จังวะ
Your team has destroyed a tower.
As a child,
เขาอยู่กันสี่ตัว
because I could see dream beasts, they all called me a monster.
อะไรวิ่งเข้ามาทำไมลูกพี่ถอยกันนะถอยกันนะถอยกันนะ
Stop your wild behavior!
โอเคได้ข้างบนระวังนะระวังนะพี่นนท์สู้ไหวไหมเออไหวโอเค
Ultimate.
มามาแตงมาแตงมาแตงมารวมแตงมารวม
Once entering the human world, the king of a hundred beasts in the dream becomes a little cat with bare claws. Stop your wild behavior!
เอาบนเอาบนเอาบนเอาป้อมบนเอาป้อมบนคีบมาคีบมาพอดีสวยเอาเอา
I will
Your team has destroyed a tower.
Do not harm people.
An enemy has been defeated. Onslaught. Double kill.
สวยพี่นัทสวย โอ้พี่นัทโหดขนาดนี้เลยพี่นัท
Kill.
เออตัวเล่นเก่งไม่เล่น ตำแหน่งถนัดก็บอกว่าไม่ถนัด ดู
Let me see which
ให้โอกาสตัวเองก่อนไหม
has wandered into the human world
<laughs> พี่นัท เห็นไหมนุ่น นุ่นคิวเป็นว่าเล่น เนี่ยตำแหน่งลงตัวแล้วพี่ว่า โอ้ตาย แล้วบอกไม่เล่นไม่เป็น พี่ว่าตามนี้นะตำแหน่งก็เดี๋ยวเจอกันตอน เดี๋ยวพี่กับนนท์เดี๋ยวพี่จะไปทำเฟรมเป็นสองคนเข้ามาคุยกันก่อน อ่า ของเราน่าจะประมาณสามทุ่มครึ่งใช่ แต่ของเขาสามทุ่ม เห็นไหมพี่นัทอย่างตึง เราก็เข้ามารอไง ไม่ของเราคือ standby เลย คือเขาแข่งเสร็จแล้วก็พร้อมลงเลย พร้อมเข้าเลย